สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการตรวจเช็คของเหลวง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ วันนี้เราใช้รถKawasaki ZX25 เป็นตัวแนะนำ วิธีการเช็คระดับน้ำมันเครื่อง เราก็มาดูที่ตาแมวนะคะ ตาแมวจะมีขีดบนกับขีดล่างตรงนี้นะคะ เราก็ให้น้ำมันเครื่องอยู่ระดับขีดบน หรือไม่ต่ำกว่าขีดล่าง ถ้าน้ำมันเครื่องพองไปบ้าง อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่าง วิธีการตรวจเช็คนะคะ คือการตั้งรถให้ตรงค่ะ น้ำมันเครื่องก็จะค่อยๆขึ้นมานะคะ อันนี้ตั้งรถให้ตรงคือเราควรจะจับรถให้ตรงโดยไม่ขึ้นสแตนนะคะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ในระดับที่ กลางๆนะคะ อันนี้ถือว่าปกติค่ะ การตรวจเช็คระดับน้ำมันเบรกนะคะ อันนี้เป็นเบรกหน้า เบรกหน้าก็จะมีขีดบอกอยู่นะคะ ก็หลักการเดียวกันค่ะ ไม่ให้มากกว่าตัวขีดนะคะ แล้วก็ไม่ให้ต่ำ จนสุดตาแมว ในกรณีที่น้ำมันเบรกพองไปนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจ เพราะว่าบางทีถ้าเบรกของเรา มีการใช้งานไปแล้วนะคะ น้ำมันมันก็จะลดลงไปนะคะ แต่ลูกค้าก็ควรตรวจสอบว่าไม่ให้มันแห้งเกินไปนะคะ อันนี้เรามาดูกันที่เบรกหลังนะคะ น้ำมันเบรกหลังก็จะมีกระปุกเบรก อันนี้จะมีเส้นบอกเลยนะคะ เส้นล่างกับเส้นบน ก็ดูไม่ให้มากกว่าเส้นบน ไม่ให้ต่ำกว่าเส้นล่างหลักการเดียวกันนะคะ โดยปกติแล้วถ้าลูกค้านำรถเข้าศูนย์นะคะ ช่างจะมีการตรวจเช็คให้ทุกๆ 12,000 กิโลเปลี่ยน น้ำมันเบรกหน้าหลังอยู่แล้วนะคะ หรือว่าทุกรอบการ service จะมีการตรวจเช็คให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวิธีการตรวจเช็ครถง่ายๆนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็ครถของตัวเองได้เองเลย หรือถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ สามารถนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการ Motoaholic ได้ทุกสาขาเลยนะคะ เราทำการตรวจเช็คให้ลูกค้าตลอดค่ะ